สวัสดีครับทุกท่านตอนนี้ผมเล่น Oswald กำลังสู้ในเกมที่มีหนึ่งริเวอร์และหนึ่งตัวแจกกับอีกฝั่งห้าคน
เฮ้ยรวมกันเป็นหกเลย
รวมเป็นหกตัวเท่ากับเราสู้แบบหกต่อสาม
อีนู่นแม่งหก
Oswald ของผมสาย
กะ
AD ตีเพียวล้วนไม่สนใจเลยทั้งสิ้นกับ AD
แล้วแล้วประเด็นประเด็นคือไอ้คูล่านี่มันก็ไม่ใช่คนที่เล่นคูล่าเป็นสักเท่าไหร่ด้วย
เดือกเป็นครับ
มัน random มา
เฮ้ย
รีวอร์ด อืมเหี้ยระเบิด
สวัสดี Oswald ผมดู
เสือกลืมระเบิด
โอ้ยแรงเหมือนกันนี่หว่า โอ้โหเหี้ยหายไปเลยคอมโบเดียว เสร็จโดนเบาแรงเงี้ยกู เสร็จโดนเบาแรง
ไม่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 
ทีมงานเราไม่ครบครับแต่โดนลากเข้าไปแล้วช่วยไม่ได้
โอ้
ได้ไหมไม่
อ่า จะสู้ยังไงนี่มันมีตัวฮุกเดินโดนฮุกด้วยเมื่อกี้ยังงงเลยเลย
เอ้ยเอ้ยเปิดแต้มตัวแจกให้เขาดูหน่อยดิตัวแจกแจกไปเท่าไหร่แล้ว
ตัวแจกแจกไป
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หก แจกไปหกตัวหกสามสิบแปดแจกไปพันแปด
นั่นไงแจกตัวที่เจ็ดแล้ว
เหี้ยสตันอีก
เฮ้ย ความคิดไม่ดี
วิ่งเข้าอันติเบาสุดยอดมากเอลอส
จะเอาเคียวไม่ใช่อะไรหรอก มันไส้มัน
มันเป็นความคิดที่ไม่ดีเลย
แหมเพื่อน อันติมันไม่ได้ยืนอยู่กับที่นะความจริงมันเดินได้อันติคูล่าแต่ไม่รู้ทำไมพวกมึงเดินไม่ได้กัน
มันต้องโดนตีกับหัวด้วยก่อนหนึ่งทีมันถึงจะเดินได้
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมึงเดินได้เลย กู
เนี่ยมัน
กูเล่นกี่ทีกูกดใช้แล้วกดเดินได้เลย ไม่เคยไม่เคยจำเป็นต้องโดนอะไรก่อน
เนี่ยก็กดแล้วมันเดินไม่ได้
เดินแล้วมัน
กูก็
moon moonwalk อะ moonwalk
ไม่รู้เหมือนกันแต่กูได้ตลอด
ตอนนี้ทีมเราตัดสินใจแล้วนะครับว่าเราจะเลี้ยงความหวังของหมู่บ้านกันก็เลยมีตัว support สองตัวนะครับ
<laughs> กู ความหวังของหมู่บ้านคือ Oswald แล้วตอนแรกหกศูนย์ตอนนี้หกสองละเยี่ยมมาก
มากูเป็นความหวังของหมู่บ้านกูจะกูจะให้กูจะช่วยความหวังของหมู่บ้านเองเนี่ย เห็นเลเวลไอ้ตัวแจกมันเยอะๆนี่ไม่ใช่อะไรนะครับมันตี creep ครับ
ตัวแจกเลยเท่าไหร่วะ สองเยอะตรงไหนวะได้เรียกว่าน้อยสิบเจ็ด ฝั่งนู้นไม่สิบห้าสิบหกกัน อะไรเกียว
เนี่ย ไอ้ตัว support สองตัวสิบสามเหมือนกันแล้ววะ
โอ้ตีเคียวแทบไม่เข้าเลย
อืมฉีดสเปรย์ให้แม่งด้วย เคียวหรือคิม
เคียวเคียวเคียว ปอมล่างแตกไปแล้ว ปอมบนมันยังไม่แตกเลย เพราะไม่มีเวลาไปผลักไซกิไปไหนแล้ว เฮ้ย ขวาขวา เอ้ย อย่าคิมอย่า
เอ้ยปักวอร์ดตรงนี้หน่อยดิมีป่ะ
อย่าคิม
จิบหายแล้ว
ลาก่อนคูล่า
เหี้ยเอ้ยแม่งสตันไม่โดนนี่สัส
โอ้ยิงไม่ได้ บั๊กอะไรวะเนี่ย
บักติดคือ
บั๊กติดขืนน่าเกลียดมาก เล่นตัว carry แล้วแบบอะไรวะตีติดมุมติดมุมตรงเนี้ย มันจะยิงใส่ประตูข้างๆไม่ได้
ทีมแม่งก็เสือกเล่นดี
เฮ้ย แล้วทำไมตัวกูกดเดินแล้วมันไม่เดิน
อ้า
กดเดินแล้วไม่เดินเนี่ย
มันต้องพุ่งมาด้านหน้าแน่นอน
งงเบย
ฟันขึ้น
ชาว
ขึ้นเลย
เอาเฮ้ยเดี๋ยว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 
บ้านเรียกว่า ตีสตันนะครับ
โอ้โห ยังอุตส่าห์เราได้นะ
ชุดล่างชุดล่างเอาไปเลย ไอ้สกีตายแล้วใช่ไหม
ตายละ
สกีมันเอาไปแล้ว
กูไปแหลมที่มันนิดนึง
เกมนี้ก็ตลกดีนะ ไม่เห็น อ่า คีปอยู่ใน Fog of War แต่ถ้าเกิดระยะโจมตีถึงแล้วกด A คลิกพื้น เรา เราจะตีศัตรูใน Fog of War ได้
อืม
ตลกมากๆ
มา
ล่า
กูเป็นไทยทั้งสองอย่างเลย เป็นทั้งความหวังของหมู่บ้าน เป็นทั้ง support เลยมา
กูเป็นแค่
อ๋อติดคืนยิงไม่ได้อีกแล้ว
เกมนี้กู กูรับบนหนักเลยอะมา
แอดหลัง
แอดหลังนี่ตูดหลังเนี่ย ตุ๋ย
อืม
แอดหลังมันได้ดูยังไงก็แอชข้างมาเบาเบา โอ้โหผลักเบาหนีอีก โอ้โหสุดยอดมากชอนกำลังจะตุยเบา
คือกูไม่ได้ตั้งใจกูจะสตันเฉย
ไม่เป็นไรฆ่าไปเถอะ ฆ่าได้ฆ่าไป
เกมนี้ เกมนี้เราไม่ เราไม่ห่วง ร้านอะไรกันแล้ว ใครฆ่าได้ฆ่าเลย
ฆ่าได้ฆ่าเลยทุกคนเกิดเป็นดีที่สุด
เอ๊ะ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 นี่นี่อย่าอย่าอย่า
ขอพักบนก่อนนะ เอาป้อมบน เฮ้ย เจอคิม คิมป่า คิมป่า
ปล่อยไอ้เฮียช็อตมันไป
โอ้ย มันมีวอร์ดตรงนี้ ตีทิ้งดิ เจ้าบน
ตีแล้ว
สัตว์แม่งไม่วอร์ด
บาเลียสองวินาทีกัน skill สองวินาทีของ Oswald มันน่ารักมาก ไม่กันอาการกันแต่
ไปล่างมาล่างขึ้นมา
damage ดูละ
บวก
ดูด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 
อ้าวไอ้กากได้อีก
โอ้โหเหี้ย ตายสามเว้ย
บนได้ต่อเลยนะ
เอาบนเลยลุย
สโลได้ตาย
หนึ่งลดคูลดาวน์
ขอกินมึก
เกมนี้ถ้าเราชนะเราจะทับถมอีกฝ่ายหนึ่งอย่างแรงๆเลยนะครับ
ออกอะไรอีกดีวะโย
<laughs>
กลัว ลดคูลดาวน์แม่ง
แหลกแตกแล้วล่ะ
พากลางวันกลางคืนไปแล้วใช่ไหมล่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์แหลกแตก
ดูดเลือดเออเอานี้ก่อนลดคูลดาวน์ดูดเลือด
เกมนี้เป็นเกมเดียวนะครับ
มึงออกมึงออก
ที่สามารถตีแหลกตี structure แล้วไม่ติดคลิไม่มีเกมไหน โอ้โหไม่ได้คีไม่ได้ป้อมสองป้อม ตังหายไปหกร้อย
เฮ้ยให้ช่วยช่วยปล้นนี่ดิที
ออดวอร์ด ฟัน Oswald ครับดูที่จะพลิกได้หรือเปล่า
Oswald ของ
นี่อัดอยู่
ได้ไม่ได้
เต็มๆละ
เปล่าวะ
เมื่อกี้เมื่อกี้มันก็ลวดเล่นรวดเดียวไปไปถึงนี่แล้วล่ะ
Oswald จะไม่ออกคุซานางินะครับ Oswald ออกจอเกราะครับ
เธอจะเรียกนะ ดูหนังรอ
จ้า
พิมพ์มาในสไกป์
เออ กู <laughs> อย่าบอกกูเล่นสามต่อหก มึงมึงก็ลุ้นให้ไอ้นั่นมัน ไอ้ทีมนู้นมันหลุดไปแล้วกัน
เนี่ยตานี้กูเป็นตาที่กูเล่นมาริได้ศูนย์สองสี่อ่ะ ปกติไม่เคยเล่นได้เลยนะเนี่ย
กูจะสิบแล้วเนี่ยอีกตัวหนึ่ง
เป็นเกมที่น่าจดจำเนี่ย เนี่ยแต่เกมนี้กูเล่นมาริศูนย์สองสี่กู กูก็ไม่ด่าตัวเองอ่ะ ถ้าชนะนะ
โอ้ยกูเครียดอะไรครับพี่น้อง Oswald เกิดแล้วนะครับ ซื้อซื้อพิวแล้วอ่ะ พิวโกงอ่ะ
ไอ้สเปรย์สเปรย์มึงมีช่องไหมกูไม่มี
ไม่มี
ไม่ต้องใช้หรอกไอ้เหี้ย
ของเต็มแล้ว
มี มีกันมีไอ้ทั้งสองคนเฮ้ยเฮ้ยระเบิด
ไม่เห็นระเบิดแล้วเดินผ่านนะพี่ โอ้โหเดินเหยียบด้วย
เอาเดินเหยียบเหี้ย
นี่ไอ้มาโซ
ไอ้สัตว์
มาโซนี่หว่า
เป็นไงล่ะ
เหี้ยเคลียร์วอร์ดได้เคลียร์ระเบิดได้เหี้ยมาก
เป็นไงล่ะ
โอ้โหตายเลย
เฮ้ย what
ตายเร็วไปนะ smoke bomb ไม่ทันใช้เลย
เอาครับ Oswald ตายเรากลับครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องดันให้สุดชีวิตก่อน อย่างน้อยก็ให้มันดันแค่ทางเดียวพอวะ
ไปไปไปเรากลับเรากลับเรากลับ
กันบนอย่างเดียวแล้วครับ เดี๋ยวตรงนี้วาร์ปกลับได้เลย ทันอยู่แล้ว
โอ้ยอย่างมากก็ได้แค่ป้อมเดียวเดี๋ยวเกิดแล้ว
อืม
ปล่อยปล่อยปล่อยเราไม่เอาไปเราไม่เข้าไป เราปัดเบเบอยู่หน้าฐานดีกว่า
มี
ถ่วงเวลาไว้ถ่วงเวลาไว้จะเกิดแล้ว
เดี๋ยวดูอันติเคลียร์คีปให้
แหลกจะแตกเลยนี่
ยังไงไม่กลับเหรอ
อ๋อวิปสาย AD Carry สาย AD Carry ไม่ผมกลัวตัวเดียวคิม พี่คิมจองอิว
คิมบูลา
สกุลมันสกุลอะไรนะ
ไม่รู้อะ
ปักคืน
ว่ามันต้องมาดันล่างนั่นไง เดาไม่ผิด
เนี่ยวอร์ด ไม่เอา
ไม่เป็นไรป้อมแตกแล้ว ตีป้อมเร็วขนาดนั้นแหละ <laughs> AD สามร้อยห้าสิบน่าจะเกินพอแล้วเดี๋ยวเอาเลือดเลยแล้วกัน หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับแต่พิวเกมนี้โกงกว่า Elixir แอล แอล สามสิบแปดล้านเท่าเพิ่ม stat ถาวรไปเลยเสียแค่ห้าร้อย
ถาวรครับ
ถาวรนะพูดง่ายๆคือยิ่งยิ่ง carry อยู่นาน carry ก็ยิ่งเก่งขึ้นเรื่อยๆครับ แล้ว carry ผมเงินเต็มของเต็มตั้งแต่ยังไม่สามสิบนาทีอย่างนี้โอ้โห นี่มัน
วิ่งลงมา
ชีวิตโอ้พระเจ้าพระสงฆ์
เรียกหมดเลยเจ้าส่งซูด
<laughs>
อืม
เก็บแล้วก็
เก็บไปไหน
เก็บจอดจุด
ไม่เอาเฮีย Oswald มาก็ไม่บอก
เก็บไปเนี่ย
โอ้ยเฮียจะมาช่วยให้หน่อย กลางแม่งเบลย Oswald แทงป้อมดิ
สงฆ์
ไม่ได้มี smoke bomb มี smoke bomb มันจะเข้าไปเลย
ครูดาวอยู่เหรอ
กูดาวอยู่ ใครสั่งเนี่ยเสอะจังเลยเป็นตัว
มึง มึงไม่ต้องมาเก่งขนมปังเป็นเป็นร้านขายไอติมเฮีย
เป็น โอ้โหแจกแล้วยังปิ๊งสั่งเพื่อนด้วยอ่ะกล้าจริงๆเลยอ่ะ กล้าจริงๆอ่ะกล้าจริงๆอ่ะ
กูโดนดึงว่ะเหี้ยเอ้ย แม่งดึงถึงเฉยเลย
ระเบิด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 ระเบิ้ด
ใหมันแทงป้อมไว้ให้มันแทงป้อมไอ้เหี้ยชอน สามวิเคียวเกิด ชึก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 
ไม่เป็นไรหุ่นยนต์ต้องตายแล้ว
ไปไปหุ่นยนต์หุ่นยนต์หุ่นยนต์โน่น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 
อยู่ตรงไหนนี่เห็นแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยไม่รอไม่รอกูเลย
นี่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 ทางที่มึงวิ่งไปเลยนั่นน่ะเออ
เฮ้ยไม่รอกูเลย
รอทำไมรอทำไม
ออกอะไรอีกดีวะโย โยกูเน็ต
กระทากำลังกลางคืนไงเฮียสตาร์มาสเตอร์อะไรนั่นน่ะ
Master Magic Staff กูออกแล้วหรือเปล่ายัง
ออกแล้ว
ยังนี่หว่า อ๋อโอเค
ยังไม่ใช่เหรอ
อันนี้ก็ได้
มันยังไม่ได้ออก
ยัง
พิวพิวสามร้อยห้าสิบก็เกินพอแล้ว
มาแล้ว มา มาก้อนหนึ่งแล้ว
เราเอาพิสิทธิ์เดฟ
ไอ้ป้อมล่างมันจะเกิดยังวะ
นี่ครับ เมื่อกี้เลือดพันหกตอนนี้เลือดสองพันห้าเมื่อกี้เดฟสามสิบตอนนี้เดฟร้อยนี่คือความโกงของพิว
Carry
มา
ไม่มีวันตายนะ
เลือดกูสองพันสี่แล้วมา มา
ไม่พอ
เขาไม่ได้กะจะเป็นสายไอ้คุซานางิสอดอยู่แล้วก็ AD น้อยลงแต่ว่าความเร็วในการโจมตีสูงมากแล้วก็ มีการตัดเลือด โดยมัสนาริกันเล็ต
ตอนแรกบอกจะ cast ไอเทน่าครับแต่
ไปไปมากลายเป็น Oswald แล้วครับเพราะอาเทน่า fail ไปแล้วครับ
อ้าวไปไหนก็หมดแล้วข้างล่าง อ้าวชอนชอน
ยืนให้ได้สักห้าวิไป
เฮ้ยอย่าตายนะจ๊ะ
โอ้ อ
โอ้บอกว่าอย่าตาย
อันติ ออันติลงตูคนเดียว
เฮ้ยไม่ต้องลงกูจะหนี
ไม่เป็นไรแล้วกดไปแล้ว
ไปกันกลางด้วยไปกันกลางด้วย
อืมอืมคนวอร์ดกัน
โดนอะไรบ้างเนี่ยโดนเคลียร์ไปแปดร้อยโดนอันติเบาแปดร้อยโดนท่าสองเบาไปอีกหกร้อย อืมเด็ดเจ็บพิวสองเม็ด
มันมาร่างแล้ววะ ไอ้เหี้ยป้อมบนมันเกิดแล้วอ่ะ หน้าเลยเมื่อกี้ลึกไปหน่อย
มันโกเบาตัวอันติเบาตัวเดียวไม่มีอันติเบาก็ยังไงก็มีได้ ถึงเวลาหน่อยถึงเวลาหน่อย
ก็พยายามจะทวงอยู่
นี่เดินไม่ได้จริงเหรอเนี่ยทำไมแอนอ๋อเป็นโจโจ้นานขนาดนั้น
ถ้าเดินได้กูคงเดินไปแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ถึงเวลาเคาน์เตอร์คืนเนี่ย
อ้าว หน้าเข้าไปนิดนึง ดันตรงดันตรง ไปเลยไปเลย
ไปไปมี smoke bomb มี smoke bomb จบได้เลย
เอาสโมกบอมตรงกลางนะ
ผลักตรงนี้แหละเออเดี๋ยว บ้านแตกก็ไป smoke bomb ตรงกลาง เช็ดบ้าน <laughs> เยี่ยบ้านเราโดนผลัก แทงหน่อย
เอาเลยนะ สโมกอ่าใช่
ทำไมกูตายล่ะ
เย้ยเกือบ ห่วยเอ้ยไอชอนนี่สัส
อ๋อ ulti เบา
แพ้แล้วแหละ
มัวแต่มัวแต่ยืนปลาอัน วิ่งหลบ ulti เบาไม่ทันเลย
ด่าแม่งเลยสัตว์
นานแม่งว้ามาเลย สี่สิบวิไม่ทันหรอก
อ๋อ จะเกิดทันหรือไม่ยี่สิบหกวิ ไม่น่าทันเนี่ย
ทันนะครับ
ไม่ทันแล้วอ๋อน่าเสียใจเราต้องอัพทั้งที่เราแพ้เลยนี่แต่ไม่เป็นไรเราอยากเราอยากโชว์ เพราะ Oswald เราโหดแค่ไหน
ถ้าชอนมันเล่นเป็นสักนิดหนึ่งนะ
เฮ้ย
อ่า
ห้าวิ
ไม่ทันว่ะ
ไม่ทันว่ะ
โอ้โหเหี้ย
มีฟีด อ้า Oswald ผมแพ้ น่าเสียดายจริงครับ ท่านผู้ชม